สวัสดีครับ สวัสดีแซมซายครับ สวัสดีมิตรรักท่านผู้ชมหนังกลางแปลงทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าลานไม่ใช่ครับ หน้าซุ้มวัดครับ วัดตปะโยคารามครับ ตำบลมะขามล้มครับ อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีครับ วันนี้ครับมีหนังกลางแปลงอีกหนึ่งหน่วยครับที่อยากจะมาแนะนำให้ มิตรรักท่านผู้ชมหนังกลางแปลงได้รับชมครับอีกหนึ่งหน่วยในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อันนี้เดินเข้ามาหน้าลานวัดก็จะมี พ่อค้าแม่ค้านะครับ มาเตรียมขายของวันนี้เป็นงานขาวดำครับงานขาวดำ มาลานซ้ายก็จะเป็น ปลาหมึกย่าง ของเล่นแล้วก็จะมีเครปนะครับ หรือเปล่าไม่ใช่ <laughs> ครับ ปลาหมึกย่างปลาหมึก ย่าง เป็นระเบียบมากครับเข้าแถวปลาหมึกเข้าแถว อันนี้เป็นงานขาวดำ อันนี้รู้ได้ไงว่ามีหนังนะครับ
มาฉายจอคืนก่อน
ฮะ
มาตั้งคืน
อ๋อ
เมื่อคืนก่อนมันมีหนัง
ก่อนอะ
อ๋อ
อะไรไม่รู้มาฉายจอหนึ่ง
เราที่นี่เหรอพี่
ครับงานศพศพหนึ่งงานศพมันมีสองศพ
อ๋อ นี่ครับ
วันนี้เขาดินมีท่องจอลิเกพรเทพด้วยอ่ะ
เมื่อไหร่พี่
ลิเกพรเทพกับหนังของจอวัดเขาดิน
วัดเขาดินวันไหน
วัดเขาดินตรงท่าเสด็จอ่ะ
วันไหนพี่
วันเนี้ย
วันนี้เหรออ๋อเหรอ ไม่รู้ <laughs> พี่ยังรู้เยอะกว่าผมอีก <laughs> นี่ครับ มันมีขนม ใช่ครับเป็นมีเครปด้วย พี่ไปกับงานอย่างนี้บ่อยไหมพี่ ไปขายของ
บ่อยจ้ะ
บ่อยใช่ไหมพี่ว่าวันก่อนเห็นพี่อยู่วัดอะไรนะใช่ปะ วัดอะไรนะ ที่มีคล้องยักษ์ๆอะจำไม่ได้แล้วอะ
วัดอะไรนะ
วัดอะไรจำไม่ได้ วัดอะไรนะ
มีวัด
<laughs> วันนั้นหนัง ผมก็ลืมแล้ว
นั่งใบยกใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ วันนั้นเป็นสีทองอินครับพี่
อ๋อนั่งซีเมน
ขายดีไหมพี่ทำไมอย่างนี้ตามงานอย่างเงี้ย
บางวันก็ดี
บางวันก็ดีใช่ไหมครับอ๋อบางวันก็ดีวันก็ได้อย่างเงี้ย ปกติพี่ขายอยู่แถวไหนครับ
ไปทั่วไป
อ๋อไปทั่วไปใช่ไหมครับ อ๋ออย่างนี้ก็คือรู้ว่ามีงานก็จะมาขายอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อ ผมก็ลืมแล้ววัดอะไรนะอยู่ใกล้กับโรงเรียนหันษา
อ๋อวัดตะลุง
ใช่วัดตะลุ่มครับ <laughs> เออ อันนี้จะเป็นงานวัดนะครับ ข้างบนก็กำลังจะทำพิธี นี่ก็จะเป็นร้านหอยทอด ร้านหอยทอด วันนี้ครับทีมงานบรรเจิดอินเตอร์ครับ ระบบเสียง Heritage ครับ ดอกลำโพง Standard Audio นะครับ ครับ บรรเจิดอินเตอร์ครับ ตอนนี้ เขา ปิดเสียงก่อนนะครับให้ทางวัดครับทำพิธีนะครับ ทำพิธีวันนี้เป็นงานขาวดำครับ เบอร์โทรบรรเจิดอินเตอร์ก็จะเบอร์ 0818806634 นะครับ วันนี้ลงจอ 10 เมตรครับ จอ 10 เมตรครับที่ วัดตปะโยคารามครับ กับระบบ เสียง Heritage ครับ ลงทั้งหมด 6 แท่นนะครับ แท่นล่างสุดน่าจะขับเบสนะครับ HA 6500 ครับ HA 6500 ลงข้างละ 2 แท่นนะครับแล้วก็จะเป็น HA 3600 ครับ นี่จะเป็นเครื่องปรุงครับ นี่นะครับ HA ลงข้างละตัวครับ HA 3600 จะลงข้างละตัวนะครับ แล้วก็ HA 6500 จะลงข้างละ2แท่นนะครับ ทั้งหมดก็6แท่น รวมทั้งหมดแล้ว6แท่นนะครับ บรรเจิดอินเตอร์เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นระบบดิจิตอลแล้วครับ แต่ว่าก็ยังมีระบบฟิล์มอยู่นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของทางวัดนะครับ เดี๋ยวจะไปขอเบอร์ แนะนำเบอร์หน่อยครับแนะนำเบอร์โทรหน่อย
081ครับ
081นะครับ
880 6634ครับ
880 6134 6634นะครับ
6634ครับ ครับผม
ทีมงานบรรเจิด อินเตอร์นะครับใช้ระบบของ Heritage เนาะ
เคยเทศ
อันนี้คือชุดกลางป่ะครับหรือว่าชุด
จุดกลาง
เรามีชุดที่ใหญ่กว่านี้อยู่ วันนี้ฉายงานอะไรครับ
งานขาวดำครับ
อ๋องานขาวดำครับ นะครับ ชุดนี้ครับ ฟอร์มนี้เลยนะถ้าอยู่แถวสุพรรณบ้านเราครับ ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
6,000ครับ
6,000 ได้ไหมครับอ๋อเริ่มต้นที่ 6,000
โอ้โห
จอ10 เมตร
นะครับ อันนี้ลงจอกี่เมตรนะ
2 เมตร
10 เมตร
10 เมตรใช่ไหมครับ
ยอดให้ดู
อ๋อ เรามีใหญ่สุดกี่เมตรครับ
16
16 เมตรอ๋อ16 เมตรเลย ถ้าเกิดเป็นจอ16 เมตร ฟอร์มนี้นะแต่ว่าเป็นจอ16 เมตร ราคาแถวสุพรรณประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ 15,000
15,000นะอ๋อโอเคราคาก็ไม่แพง
ชุดนี้
ชุดนี้นะครับครับใช่ใช่เขาฟอร์มนี้เลยแต่ว่าจอใหญ่ขึ้นเป็น16 เมตรนะครับ
ใช่ได้เนี่ยดูดิ
บรรเจิดอินเตอร์นี่อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ ก่อนถึงวัดเสาธงนะครับ
ก่อนถึงวัดเสาธงอ๋อจุดสุพรรณบ้านเรานี่เอง นะครับติดต่อ บรรเจิดนี่เป็นชื่อใครครับ
ชื่อพ่อครับ
อ๋อพ่ออ๋อเป็นชอบเป็นคนก่อตั้งเลย
ครับ ครับ
บรรเจิดนี่ทำมานานนะครับ
24 ปีครับ
24 ปีปีนี้24อ๋อโอ้โหหลายปีนะ
ครับ
ก็แสดงว่าเคยมีหนังฟิล์มด้วย
มีครับ
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมครับ
มีครับ
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ฉายได้ด้วยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยครับคนถ่าย
อ๋อนี่คนฉายหนังฟิล์มอ๋อนี่ครับยังมีนะ
ครับ
อ๋อนี่ฮะยังมีหนังฟิล์มอยู่ ครับ มีคนติดต่อ หนังฟิล์มไปฉายมั้ยเดี๋ยวนี้
ไม่มีครับ
น้อยนะจริงๆมันคลาสสิกนะหนังฟิล์มเนี่ยแต่ว่าไม่ค่อยจะมีคน
น้อยแล้วครับ พอก้าวมามันตอนนี้มันก็เป็น
เป็นดิจิตอลใช่ไหม
ดิจิตอลหมดแล้ว
อ๋อครับครับเนี่ยฮะบรรเจิดอินเตอร์นะครับ วันนี้โรงงานขาวดำครับ อุปกรณ์ก็เป็นของ Heritage ทั้งชุดเลยเนาะ เสียงก็ที่ได้ฟังไปนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นจอครับจอ10 เมตรครับวันนี้เป็นงานขาวดำนะครับ พอดีอุปกรณ์ของผมมีปัญหา <laughs> error ครับ ก็เลยต้องอาจจะสั่นๆนิดๆนะครับ วันนี้ฉายกี่เรื่องครับ
สองเรื่อง
2 เรื่อง วันนี้รับ2 เรื่องนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ก็6,000ครับ
6,000 2 เรื่องก็ 6,000 โอ้ คุ้ม ไม่แพงครับนี่ครับ 6,000 เริ่มต้นที่ 6,000 ครับฟอร์มนี้เลยนี่ครับจอ10 เมตรครับ นี่ครับ สนใจก็ติดต่อมาที่ บอกเบอร์อีกทีนึงครับผม
081ครับ
081 ครับ
880
880
6634ครับ
6634 นะครับ
ครับผม
น้องชื่ออะไรนะครับ
ผมฟิล์มครับ
ฟิล์มนะครับน้องฟิล์มนะครับมาติดต่อน้องฟิล์มได้เลยนะครับ บรรเจิด อยากต้องการ หนังแบบย้อนยุคเตาถ่านก็ยังมีนะครับ เป็นเตาถ่านหรือเป็นซีนอน
เป็นโลดสีนอนแหละ
อ๋อหล่อซีนอนแล้วใช่ไหมอ๋อครับผม ติดต่อได้นะครับ บรรเจิดอินเตอร์ครับอีกหนึ่งหน่วยของสุพรรณบุรีนะครับ อีกหนึ่งหน่วยของสุพรรณบุรีครับ หนังกลางแปลงที่สุพรรณบุรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทีมงานบรรเจิดอินเตอร์นะครับขอบคุณน้องฟิล์มนะครับ ขอบคุณมิตรรักท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เกียรติติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ